มาลาบกันเลยพี่น้อง ก่อนอื่นยายก็สิเอาบักนาวใส่จ้า สามเปียงเลยจ้ะ เก็บมาจากต้น เปียงที่สามนี่ ยอๆ จักหน่อย ยายก็สิเอาพริกป่นใส่ จักสามช้อน ช้อนน้อยๆ จ้ะ
โคราชเนี่ยเอาไปดิ วันศุกร์เลย จะให้ไปแย่ถุงหนึ่ง เพิ่นประกาศขายให้ดีจัง
ใส่ช้อนครึ่ง ใส่ทุกอย่างเข้าไปจ้ะ ข้าวคั่วเข้าไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่พร้อมกันเลยจ้ะ ข้าวคั่วสองช้อนจ้ะ โอ้โห หอมกุ้มขีดเลยจ้ะ ยายคั่วเทื่อละหลายๆ ยายก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อ แพ็คใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มีกล่องมีหยังก็ใส่ บ่ต้องมาคั่วข้าวคั่วลำลีมไล่พี่น้องจ้า ต่อไปยายก็สิเอาน้ำปลาร้าใส่ ขาดไม่ได้
คุณจะได้เปลี่ยนยางหน้ารถค่อยอีกนะนี่ มันแตกแล้วเส้นไหม มันเก่าไหม
อันใดยาง
โอ้ย เข้าไปในเมืองจะได้ไปซื้อยางอีก
น้ำปลาร้าใส่หน่อยหนึ่ง น้ำปลาใส่ กะเอาจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน บ่แม่นยายนั่นเด้อ ยายเอาผ้ารองใต้พื้นอยู่จ้ะ ว่าใส่กระทะคนเลยมันง่ายดีจ้ะ ซิมก่อน บ่เผ็ดปานใดจั่งเติมอีก ใส่จักหน่อย ของดีมีหน่อย ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยจ้ะ บ่เปรี้ยวปานใดใส่อีก ลาบหมูบ่แซ่บ บ่เปรี้ยวแน่ก็บ่แซ่บดอกจ้ะ ออกให้มันเปรี้ยวนิดๆ กลมกล่อมกับนัวกับน้ำปลา น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่อันนี้เข้าไปจ้า มีลูกโดดหั่นอยู่ในนี้พร้อมจ้ะ เสียดายบ่ได้ใส่หนังพี่น้อง ตาเพิ่นไปตลาดมื้อวานนี่ มีหนังมีหยังมาพร้อมอยู่ แต่ว่าของมันหลายเด้ อัดช่องฟรีซอยู่ ก็คร้านหาเนาะ ฉุกเฉินพี่น้อง งานหลายยาย เดี๋ยวก็เฮ็ดนั่น เดี๋ยวก็เฮ็ดนี่อยู่ พร้อมเสิร์ฟจ้า โอ้ย สุดยอด บ่ต้องชิมเลยจ้ะ หอมยังเป็นใบอยู่จ้ะ <laughs> ยายไปแกะเอาผัก เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ส่ำนี้แหละจ้า พี่น้องจ้า เรียบร้อย เสียเอาอันพริกลูกโดดมาให้ด้วยนี่
ลูกโดดสอง
จ้า เอาวางลงเลยจ้า นี่แหละจ้า ผู้ใดอยากก็เอาเลยจ้า นี่ มมเลยจ้า บ่ำโลด ม่ำ ส่ำนี้แหละจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ลาบพี่น้องจ้า